มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องอันนี้รู้เลย
ค่ะ
เพราะสร้างเสร็จรู้เลย
ว่าเป็น
เดี๋ยวเจออุบัติเหตุแน่
เอ้า คืออะไรคะ
ไปดูถนนเส้นนี้คุณผู้ชมไปดูถนนเส้นนี้ว่าเป็นยังไงถ้าอยู่ใกล้บ้านคุณแล้วจะเป็นยังไงเนี่ย
อ่ะ ยังไง
นะ
เอาแปลกๆเนอะ
คือสร้างถนนแล้วทำไมคล่อมอยู่บนเสาไฟฟ้ากับสายอะ
นั่นน่ะสิ แล้วมันจะเกิดอันตรายไหมเวลาคนขี่รถจักรยานยนต์เขาไม่เห็นนะมาชนนะหรือรถยนต์น่ะอ่ะอันตรายนะ
ก็นั่นน่ะสิ นี่เห็นไหม เหมือนสร้างแล้วก็อ่ะ เว้นไว้ให้เสาไฟฟ้าแล้วก็สายกายคือสายอ่าเขาเรียกว่าสายดึงสายรั้งไม่ให้เสาเอ็นหรือล้มอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า
แต่ทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ
เออนั่นน่ะสิคุณผู้ชมอ่ะลองช่วยกัน
เนี่ยคล่อมอยู่บนถนนแบบนี้
คอมเมนต์เออ
พิกัดก็คือบ้านที่ตำบลท่าเสาอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ตำบลท่าเสาด้วยนะ
ค่ะ ถ้าเสา <laughs> สมชื่อนะค่อมกับเสากันไปเลย
เออ เราก็เลยไปถามมาครับเพราะชาวบ้านเขาถามมาว่าเอ๊ะไปถามใครให้ได้บ้างไหมนักข่าวไปลงไปถามคุณวัฒนะช่วยเนินครับท่านเป็นสทในพื้นที่ท่าเสาเนี่ยแหละ
ค่ะ อืม
บอกว่าถนนดังกล่าวเป็นโครงการของเทศบาลด้วยงบประมาณจำนวน หกแสน กว่าบาทเริ่มก่อสร้าง สิบเก้า กันยายน หกเจ็ด ถึง สาม ธันวาที่ผ่านมาตามสัญญาแล้วสิ้นสุดโครงการไปเป็นที่เรียบร้อยก็ส่งมอบงานกัน
ค่ะ
เป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กกว้าง สี่ เมตรยาว สามร้อยเจ็ดสิบห้า เมตรอยู่ใจกลางชุมชนแล้วทำไมเป็นแบบนี้
ก็นั่นน่ะสิ
ชาวบ้านเขาก็มึนงง
อ่า
นะฮะก็คือมีการสร้างถนนคร่อมเสาไฟฟ้าจำนวนสองต้นแล้วก็สายกายที่ยึดเสาไฟไม่ให้ล้มอ่ะ
อืม
เนี่ยคร่อมแบบนี้ชาวบ้านเขาก็กลัวสิว่ากลางค่ำกลางคืนจะไปเฉี่ยวไปชนอะไรยังไงหรือเปล่า
นั่นสิ
นะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเขาก็บอกว่าทางเทศบาลเนี่ยได้ทำหนังสือไปถึงการไฟฟ้าอุตรดิตถ์ละให้ย้ายเสาไฟฟ้าซึ่งผู้รับเหมาต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด
ค่ะ
แต่ในแบบและในแบบการก่อสร้างก็ไม่ได้มีเสาไฟฟ้าแล้วก็สายกายอยู่บนผิวถนนแต่พอส่งมอบมาอ้าวทำไมเว้นแบบนี้
อืม อืม
งงงไปตามๆกัน
เขาไม่คุยกันหรอพี่อู๋เดี๋ยวนี้
ก็นั่นน่ะสิ
หลายพื้นที่เลยนะ
ก็เห็นว่าตอนนี้นะคณะกรรมการยังไม่มีการตรวจรับโครงการนะจนกว่าจะมีการแก้ไขผู้รับมงรับเหมาว่าจะทำยังไงล่ะเนี่ยส่งมอบกันเสร็จสับเรียบร้อยมันอยู่มันไม่ใช่ว่ายังไม่ส่งมอบ
อืม อ่ะ
คือสิ้นสุดโครงการแล้วอ่ะ
เอาสิ้นสุดแล้วด้วย
แล้วมอบกันไปแล้วตอนนี้กำลังตั้งคณะกรรมการกันอยู่เบื้องต้นตอนนี้เอาป้ายไปติดครับเสาไฟฟ้าอยู่ระหว่างการรอย้ายอ่ะ
ค่ะ ว้ายก็คือเขาเรียกว่าเสียงบประมาณโดนสิ้นเปลืองอ่ะสุดท้ายเดี๋ยวก็ต้องมีการย้ายอ่ะเพราะอาจจะเกิดอุบัติเหตุในหลายพื้นที่ก่อนหน้านี้พี่อู๋จำได้มาที่เราเคยเสนอข่าวอ่ะที่ไปสร้างถนนแล้วก็มีการเหมือนโค้งหนีต้นไม้อ่ะ
ก็นั่นน่ะสิ อันนี้ต้นไม้อันอันนี้ต้นไม้เราก็บอก
นั่นก็จุดหนึ่ง
หนีต้นไม้เนี่ยบางบางชุมชนเขาบอกไม่ให้ตัด
อ่า
มันก็ต้องต้องอ้อมใช่ไหมแต่เสาไฟนี่คือคุยการไฟฟ้าก่อนหรือยัง
ค่ะ และล่าสุดนะคุณผู้ชมจำได้ไหมป้ายโดยสารรถเมล์
อ่าอ่า
ที่เขาถมไปแล้วเก้าอี้เหมือนจะต้องไปนั่งพับเพียบรอคืออยากให้หน่วยงานรวมไปถึงผู้รับเหมาก่อสร้างเขาได้มีการพูดคุยกันอ่ะพอมันเกิดปัญหาแบบนี้คือมันไม่มีการพูดคุยกันไงอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่รู้อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่กล้าสุดท้ายก็ต้องเสียงบประมาณรัฐมาแก้ไขอย่างเงี้ยซ้ำไปซ้ำมา
คุยกัน มันก็จะมี จะมีประมาณสามเจ้าอ่ะที่น่าจะมีปัญหากันนะ
ค่ะ
ถนนกรมทางหลวงอะไรพวกนี้ใช่ไหมเสาไฟ่ฟ้าแล้วก็ประปา
อ่าใช อืม
บางทีอ้าวจะเปลี่ยนท่อประปาขุดถนนออกมาแล้วก็วางท่อใหม่แล้วก็
ค่ะ
ทำถนนใหม่อีก
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวสายไฟจะขยายอีกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า สุดท้ายมันก็คือต้องย้อนกลับไปคือจะต้องมีการพูดคุยกัน
เออ
บูรณาการร่วมกันเพื่อที่จะไม่เสียงบประมาณในการก่อสร้างของชาตินะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ
ใช่
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวที่น่าน่าสนใจกันต่อในรายการเป็นข่าวเล่าเรื่องค่ะ